สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kumuang Property ค่ะ พบกับเจนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเจนยังอยู่กันที่โครงการบ้านหรูของอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ มีชื่อว่าโครงการก้าวมรกตค่ะ ที่เจนแนะนำไปก็จะมีของ Type Diamond Type Emerald ค่ะ และ Type นี้นะคะจะมีชื่อมาว่า Type Ruby และเป็นชื่อของ Type ทับทิมนี่เองสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ที่อยู่ด้านหลังของเจนจะเป็นบ้านตัวอย่าง Type ทับทิมเนี่ยจะเป็นแบบบ้านที่มี character 3 ชั้นค่ะ ซึ่งมี home lift ส่วนตัวด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับ Type ทับทิมนะคะ จะมีทั้งหมด 5 แปลงค่ะ โดยที่ราคานะคะ เปิดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 19 ล้าน7แสนบาทค่ะ ตรงนี้นะคะฟังก์ชันของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องออฟฟิศนะ แล้วก็ 5 ห้องน้ำ 1 ห้อง maid สระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นในระบบของน้ำแร่เลย แล้วก็ทำเลที่ตั้งของโครงการนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในโซนของอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่ค่ะ แล้วก็ใกล้กับถนนวงแหวนรอบนอกนะคะ หรือวงแหวนรอบ 2 ของบ้านเรานี่เองค่ะ แล้วก็ถ้ามาจากสี่แยกสนามบินนะคะ ตรงมานะคะประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ สังเกตปั๊มปตทนะคะ หรือว่าตลาดกาดวรุณนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายค่ะ ตรงเข้ามาประมาณ 1.7 กิโลค่ะ โครงการตั้งอยู่ขวามือ ซึ่งทำเลตรงนี้ถือว่า perfect มาก ๆ เลยสำหรับบ้านที่อยู่ด้านหลังของเจนเนี่ย เป็นบ้านตัวอย่างที่มีเนื้อที่ดินนะคะ อยู่ที่ 191 ตารางวาค่ะ มาพร้อมพื้นที่ใช้สอยนะคะ 662 ตารางเมตร ก่อนที่จะไปรับชมภายในนะคะ ขอคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกด See First เพื่อเป็นกำลังใจและแจ้งเตือนคลิปบ้านข่าวสารใหม่ๆของจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกก่อนเลยนะคะ ตรงทางนี้นะจะเป็นทางเข้าหน้าบ้าน ซึ่งตัว Type Ruby เนี่ยทางโครงการก็ออกแบบมาค่ะ ตกแต่งมีประตูทางเข้าหลักที่เป็นประตูสำหรับทางเข้าของโรงจอดรถนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูของในส่วนของ มีแขก visitor มานะคะ ก็จะมีการตกแต่งเหมือนกันทุก type เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานสีที่เอาตัววัสดุธรรมชาติมาใช้ หรือว่าจะเรียกเป็นงาน texture นะคะ แล้วก็ตัว video phone ตรงนี้ก็รองรับในเรื่องของ smart home ค่ะ ของตัวบ้านเข้ามาร่วมด้วย ในเรื่องของตัว Mail Box นะคะที่มีขนาดใหญ่เลย ตรงนี้ก็ได้ทั้ง กันแดดกันฝนแล้วก็ส่งพัสดุชิ้นใหญ่ ๆ ด้วย ในส่วนของ garbage นะคะ หรือว่าจุดพักขยะของตัวบ้านก็ตกแต่งลวดลายมาให้เรียบร้อยเลย ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ลงตัวมาก ๆสำหรับใน type ของ Ruby ค่ะ ด้วยการที่เขาออกแบบแปลนฟังก์ชันเนี่ย ตัวหน้าบ้านของเขาเนี่ยนะคะ ตัวหน้าที่ดินจะกว้างอยู่ที่ 28 เมตรนะ ประมาณนะคะ ส่วนความลึกของตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 ค่ะ แล้วก็ตรงนี้คุณผู้ชม ใน Type ของ Ruby ก็มีในส่วนของโรงรถ Garage เข้ามาให้นะคะ แล้วก็จะมีในจุดของตัว EV Charger เข้ามานะคะ เหมือนตัว Type Emerald เลย หลังคาตรงนี้ก็จะเปิดปิด auto นะ มาให้เรียบร้อย ตรงนี้สำหรับโรงจอดรถของ Garage ของเขารองรับมาได้ถึง 2 คันเลย แล้วก็ในส่วนของพื้นที่จอดรถในร่มของตัวบ้านเนี่ยก็ได้ถึงมากกว่า 4 คันด้วยนะคะ ก็การตกแต่งค่อนข้างที่จะแบบให้อารมณ์ความโปร่งความโล่งมา ด้วยความที่เป็นสไตล์โมเดิร์น 3 ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละชั้นกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็ดูพอเข้ามาให้ความแบบรู้สึกว่าปลอดโปร่งให้ feel แบบ ทำไมรู้สึกมันโล่งอย่างนี้ แต่อยากเห็นข้างในกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวตามไปรับชมข้างในกันค่ะ ค่ะสำหรับชั้นหนึ่งนะคะ จุดแรกที่จะก่อนเข้าตัวบ้านเนี่ยจะมีมุมแยกนะ แล้วก็มุมทางนี้เขาได้บิวออกแบบมา เป็นตู้ rack ของชั้นวางรองเท้าค่ะ ที่บิวมาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเลยสำหรับตู้ที่บิวมานะคะ ก็รองรับ สำหรับรองเท้าได้หลายคู่มากๆ จุใจคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ฟังก์ชันนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับบ้านที่เป็น type 3ชั้นมากๆ มุมทางนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ได้พักใส่รองเท้าที่ออกแบบมาได้ลงตัวมากเลย ก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านหลักนะคะสำหรับ Type Ruby Type ทับทิมนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องค่ะ ที่ทำเป็นห้องอเนกประสงค์ หรือจะทำเป็นห้องอ่านหนังสือ ตรงนี้ก็บิวมาให้เรียบร้อยเลย ห้องห้องนี้นะคะ จะอยู่ในส่วนด้านหน้าบ้าน ก็จะได้วิวแบบว่าตัวสวนต้นไม้ตรง garage นะคะโรงจอดรถ ซึ่งห้องนี้อาจจะบิวมาเป็นในเรื่องของ Home Office ที่บ้านนะคะ ได้ Mood and Tone ที่ตกแต่ง decorate มาก็ลงตัวทีเดียวเลยสำหรับประตูทางด้านนี้นะ ก็จะเปิดปิดได้ค่ะ ได้มอง take view สวนด้านข้างบ้าน ซึ่งช่วงที่เราถ่ายทำกันอยู่นะคะ ก็จะมีฝนตกปรอยๆ เจนจะบอกว่าไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อยู่ที่ชั้น 3 นะ วิวเขาสวยมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันต่อค่ะ ค่ะ ถัดจากตัวห้อง Home Office นะคะ ที่ทางโครงการได้บิวไว้เนาะ เข้ามาในส่วนของตัวบ้านค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะมาพบกับโถง foyer ค่ะ ตรงนี้นะ ก็จะให้ความโปร่ง ตรงนี้จะสูงมากกว่า 6 เมตรเลยค่ะ ทางโครงการก็จัดตกแต่งภายใน Mood and Tone นะคะ ให้ได้เข้ารับกับตัวบ้านมากขึ้น ก็จะมีตัวหน้าต่างช่องแสงนะคะ ตรงนี้ก็จัดตกแต่งไว้แบบลงตัวเลยสำหรับโถงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในโซนของ Living Area หรือโซนรับรองแขกนะคะ ตรงนี้ก็รองรับได้ ขนาดกว้างขวางเลยค่ะ บรรยากาศดีจริงๆ สำหรับบ้าน Type Ruby นะคะ หรือทับทิมของเราค่ะ จะมีในเรื่องของ Home Lift เข้ามานะคะ จะอยู่ในทางด้านนี้ค่ะ ช่วงที่จะขึ้นไปในชั้น 2 และชั้น 3 สำหรับ Home Lift นะคะ ตรงนี้นะ ก็จะทำรองรับไว้อะค่ะ ในเรื่องของผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเด็กๆตรงนี้ ก็จะรองรับน้ำหนักได้จะอยู่ที่ 300-350 กิโลนะคะ ในส่วนของด้านทางนี้สำหรับในเรื่องของ Smart Home ระบบอื่นๆ ตรงนี้นะคะ เหมือนกันทุก Type เลยไม่ว่าจะเป็น Type Diamond Emerald นะคะ Ruby ตรงนี้เป็นฟังก์ชันเดียวกันหมดเลยที่สามารถ Connect นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันมือถือหรือว่าจะเป็นจอนะคะ ของตัวบ้านตรงนี้นะสำหรับบ้านหลังนี้แปลนฟังก์ชันตรงนี้นะคะ จะมาทีละมุมทีละโซนดีกว่าค่ะ ในโซนของด้านทางนี้นะ ก็จะเป็นในแผนที่ครัวนะคะ ที่จะเป็นตัวเคาน์เตอร์บาร์เนาะสำหรับลูกค้านะคะที่ดูแล้วยังอยากได้เป็นในเรื่องของในการ built-in ตกแต่งตามใจตามสไตล์ของลูกค้าเองสามารถคุยนะคะ ในเรื่องปรับแบบฟังก์ชันโทนสีของตัวบ้านได้เลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะมาในโซน โทนของสีขาวดำนะ ตรงนี้ก็จะตกแต่งตัว top หินแกรนิตนะคะ ไว้ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ตกแต่งจะมี island นะคะ หรือเป็น pantry ที่จัดเตรียมปรุงอาหารนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ไซส์ขนาดใหญ่ซะทีเดียวก็อยู่ที่กระทัดรัดค่ะ ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยเลยงาน built-in นะ แต่อย่างที่เจนบอกว่างาน built-in ของโครงการค่ะ สามารถปรับแต่งเฉดสีได้หรือว่าออกแบบตามสไตล์ของตัวลูกค้าได้เองเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าห้องนอนห้องแรก เจนก็ยังจะมีอีกมุมโซน dining ให้ทุกคนได้รับชมกัน เรามาดูกันในส่วนของ dining พื้นที่ dining area นะคะ ที่ทางบ้านหลังนี้เขาได้จัดตกแต่งไว้ แต่เจนคิดว่าในโซนทางด้านนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นโซน dining area ซะทีเดียวนะ สามารถปรับแต่งมาเป็นในโซนของห้องแบบว่ารับรองแขกอีกโซนหนึ่งก็ได้ เพราะว่าตัวทางประตูเนี่ยเราสามารถเปิดปิด indoor outdoor ได้เนาะ ตรงนี้อาจจะมาเป็นแบบว่าจัดกิจกรรมภายในบ้าน ไม่ว่าจะวางโต๊ะพูลโต๊ะสนุกนะคะ หรือนั่งเล่นบอร์ดเกมทำกิจกรรมภายในบ้านตรงนี้ก็เหมาะนะคะ แล้วก็ตัวประตูเนี่ยสามารถ control ผ่านรีโมทเปิดปิดได้เลยสำหรับในตัวของห้องโถงนะคะ ก็จะมีในตัวของแอร์ระบบ4ทิศทางมาให้ด้วย ตรงนี้ก็จะได้ในเรื่องของแบบ take view pool take view สระว่ายน้ำแต่จริงๆอ่ะตัวด้านข้างบ้าน เราสามารถเดินข้างบ้าน มานะคะ แล้วก็จะมาเจอตัวสระว่ายน้ำตรงนี้ก็เข้าออกได้สบายเลย เดี๋ยวเราไปดูสำหรับชั้นหนึ่งนะว่าของเขานะคะจะมี ห้องนอนอยู่หนึ่งห้องนอนจะอยู่ทางด้านทางนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งห้องน้ำซึ่งเป็น powder room นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่รับรองแขกค่ะ ขนาดก็ค่อนข้างจะกระทัดรัดนะคะ ไม่ได้แบบว่าอึดอัดคับแคบเลย ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของโถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะคะ ตรงนี้ติดตั้งกระจกบานใหญ่ไว้ให้เลย ของเราก็ใช้มาเป็นแบรนด์ของคัตโต้นะคะ โอเค ถัดมาค่ะ เรามาดู 1 ห้องนอนที่รองรับสำหรับชั้น 1 กัน ในเรื่องของตัวตู้วัสดุของเราเนี่ยก็จะใช้มาเป็นในแบรนด์ h a f l e นะคะ เป็นในตัวของ Digital Door Lock ตรงนี้อีกทีหนึ่ง สำหรับห้องนี้ ห้องนอนชั้น 1 จะอยู่ในส่วนของด้านหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ก็ขนาดก็กำลังพอดีเลย มีห้องน้ำในตัวรองรับไว้ให้ built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้เสร็จสรรพเลย เฉดสีก็จะออกมาในโทนสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตัวบ้านถึงจะเป็นบ้านเปล่าโครงการเราก็จะมีในเรื่องของโทนวอลเปเปอร์มาให้นะคะ ติดตั้งไว้เรียบร้อยเลย เรามาดูในตัวของห้องน้ำกันดีกว่าสำหรับห้องน้ำที่รองรับสำหรับห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมดูสิ ขนาดก็กำลังพอดีเลย มีกระจก temper แบ่งแยกโซนแห้งเปียกไว้ให้ด้วย ติดตั้งกระจกบานใหญ่เลย มีแบบว่าระบายควันระบายความร้อนมาให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็ขนาดกำลังพอดีเลยอะสุขภัณฑ์แบรนด์ที่เราใช้ก็จะมาในแบรนด์คอตโต้นะคะ ฝักบัว shower hand แล้วก็ rain shower นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ถือว่าโอเคนะคะ ตอบโจทย์สำหรับที่ห้องขนาดประมาณนี้แล้วก็จัดวางพื้นที่แปลนใช้สอยไว้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้น 2 และชั้น 3 กันค่ะ ขึ้นมาในส่วนของชั้น 2 ค่ะ ในตัวของบันไดนะคะ วัสดุของเขาที่ใช้เนี่ยจะเป็นงานไม้สักนะ เป็นโทนสีไม้สักสีน้ำตาลทองเลยตรงนี้นะคะ ขึ้นมาละในส่วนของชั้น 2 เนี่ยด้วยความที่พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 662 ตารางเมตร ก็เดี๋ยวเราไปทีละมุมทีละโซนกันนะคะ ชั้น 2 เราจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ห้องนอนค่ะ พื้นผิวขึ้นมานะคะ เราจะใช้เป็นตัวกระเบื้องยางนะ เป็นโทนสีไม้ค่ะ ให้ mood and tone ให้เข้าสีกับตัวราวบันได แล้วก็ตัวแบบว่าตัวพื้นผิวบันไดด้วย ตรงนี้นะคะ นี่ โถง foyer จากด้านล่างขึ้นมาข้างบน ตัวนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เจนชอบนะของบ้านหลังนี้ ให้ความรู้สึกว่าโอเคปลอดโปร่ง โล่ง ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกกันเลยค่ะ ห้องนอนห้องแรกตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของที่ขึ้นมาจากบันไดปุ๊บ เราก็จะเจอห้องนอนเลย ห้องนอนห้องนี้นะคะ โทนสีจะมาในโทนสีเทานะ แล้วก็จะมีตัวที่เขา built-in ในส่วนของตู้เสื้อผ้าเข้ามาให้ด้วย แล้วก็บานกระจกตรงนี้เจนก็ชอบอีกหนึ่งมุมนะ ตรงนี้เราสามารถดูเวลาแขกไปใครมาหรือว่าคนภายในบ้านทำกิจกรรมอะไรอยู่ทางด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็ให้ความที่แบบมีบานเงาบานโค้งมาตกแต่งให้เรียบร้อยเลย ตรงนี้เขายังมีตัวระเบียงให้ด้วยนะคะ ตรงก็จะได้เห็นในเรื่องของตัวสระว่ายน้ำของด้านข้างบ้าน สามารถเปิดปิดเข้าไปได้ด้วย แต่อาจจะมีแอบมีเสียงงานก่อสร้างนิดนึงนะคุณผู้ชม เพราะว่าด้านข้างเราก็อยู่กำลังก่อสร้างนะคะ นี่ระเบียงก็ไม่ได้คับแคบทีเดียวนะคะ ปลอดโปร่ง แล้วก็ด้วยความที่เขาตกแต่งลงสวนต้นไม้มาให้ทำให้ตัวบ้านเนี่ยเขามีพื้นที่สีเขียวมากขึ้น แล้วก็จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้านหลังห้องนี่เอง เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่2กัน ค่ะ ออกมาจากห้องนอนที่2สำหรับชั้น2นะ เราก็จะเจอตัวมุมลิฟต์ home lift นะคะ ที่อยู่ด้านขวามือ แล้วก็ทางขึ้นบันได ส่วนทางนี้ค่ะ แปลนที่เขาออกแบบฟังก์ชันไว้ ตรงนี้อาจจะจัดมาเป็นมุมนั่งเล่น โซนนั่งเล่น แต่ด้วยความที่อันนี้เราอาจจะดัดแปลงเป็นมุมอื่นก็ได้ แต่นี่เป็นไอเดียของตัวโครงการนะคะ ก็เลยจัดเซตโซฟาไว้ให้เป็นมุมนั่งเล่นมุมพักผ่อนเนาะ โอเค เราเข้าไปห้องนอนที่3กัน สำหรับห้องนอนที่3ห้องนี้นะคะ ก็จะขนาดพื้นที่ก็จะใหญ่มากขึ้นกว่าห้องแรกนะ ตรงนี้ก็ mood and tone เขาให้อารมณ์ในโทนสี เทาที่ดูแบบว่าตกแต่งตัวเตียง built-in ให้ดูความเรียบหรูมากขึ้น อย่างตัวเครื่องปรับอากาศก็จะมาเป็นแบรนด์ไดกินระบบ4ทิศทางค่ะ แล้วก็ทั้งหลังเนี้ยที่เจนบอกว่าเราใช้งาน Smart Home เป็นหลัก ก็จะมีในตัวเซ็นเซอร์ของ Smoking นะคะ เรื่องจับเรื่องควันตรงนี้มาด้วยนะ ห้องนี้ก็ยังมีระเบียงนะ จะเป็นระเบียงเล็กๆนะคะสำหรับห้องนี้จะอยู่ด้านข้างบ้านเนาะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ built-in มาให้เสร็จสรรพเลย built-in ในโทนของแบบสีเทานะคะ ให้ mood and tone ประมาณที่แบบโอเค เข้มขรึมนะคะ built-in งานกระจกมาให้เรียบร้อยเลย ตู้เสื้อผ้าด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้ his and her นี่คือแบบจุได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ โอเค เรามาดูห้องน้ำกันดีกว่า สำหรับห้องน้ำห้องนอนนี้นะคะ ก็จะขนาดไซส์ใกล้ๆเคียงๆกันเลย ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะมาในโทนสีขาวเทานะ พื้นผิวเนี่ยก็จะเป็นพื้นผิวสำหรับกระเบื้องสำหรับห้องน้ำไว้เลย อันนี้ก็จะไม่ลื่นนะคะ กันลื่นด้วย ติดตั้งกระจกบานใหญ่มาให้ด้วยนะคะ ก็สุขภัณฑ์ที่ใช้ก็จะมาในแบรนด์ของคอตโต้ค่ะ ระบบน้ำร้อนน้ำเย็น อันนี้ทางโครงการติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวพาไปเปิดดูระเบียงกันดีกว่า สำหรับระเบียงที่อยู่ทางด้านนี้นะ ก็ จะเป็นระเบียงด้านข้างบ้าน นะคะ โอ้ก็จะเป็นวิว สระว่ายน้ำส่วนทางนี้ก็เป็นทางด้านหลังบ้านอีกทีนึง เจนจะบอกว่า ตรงนี้ก็ได้อีกแบบอีก feel ดึงอารมณ์หนึ่งรู้สึกว่าโอเค มา take อากาศมาแบบรู้สึกปลอดโปร่งมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูชั้น 3 กันไปค่ะ โอเคค่ะสำหรับชั้น 3 นะคะ ตรงนี้นะเมื่อออกมาจากตัว Home Lift นะ ก็จะเจอในส่วนของบันไดนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้หากใครไม่อยากขึ้นลงตัวบันไดนะ สามารถใช้ Home Lift ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเจนพาไปดูห้องนอน master กันสำหรับห้องนอน master ของเรานะคะ จะอยู่ในส่วนของชั้น 3 ซึ่งห้องนอน master ของเขาก็จะจัด built-in เต็มเต็มที่เลยคุณผู้ชมสำหรับเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอในส่วนของตู้ built-in ตรงนี้ก็จะเป็นตู้โชว์ชั้นวางของ decorate ของสะสมนะคะ ของคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย ตรงนี้ก็ เข้ามาก็จะเจอของสะสม ก็จะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะสำหรับห้องนอน Master Bedroom ห้องนี้นะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านข้างบ้านเนาะแล้วก็เขาก็จะ built-in ในส่วนของตัวเตียง ตัว ห้อง walk-in closet ไว้ให้เรียบร้อย shelf ชั้นวางคือตกแต่งมาให้เลยสำหรับงานระบบไฟฟ้าหรือสำหรับห้องนี้นะเขาก็จะติดตั้งในตัวของ แอร์ระบบ 4 ทิศทางมาให้ด้วยเป็น ตัวแบรนด์ไดกินนะคะ วันนี้เขาก็ built-in ให้อีกอารมณ์หนึ่งเลย จะออกโทนสีแบบขาว สีเทานะคะสำหรับตัว walk-in closet ค่ะ ตรงนี้ก็จะ built-in แล้วก็ตกแต่งมา เป็นแบบขนาดใหญ่เลย แล้วก็ตู้เสื้อผ้าด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้ก็ตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ จริงๆ ถ้าสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะ อยากจะเปลี่ยนเฉดสีหรืออยากได้จะแบบโทนไหน request ค่ะ กับทางโครงการได้เลย ตรงนี้ทางโครงการเรา ปรับปรุงให้แบบเต็มที่ให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของตัวห้องน้ำค่ะสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะ มันก็จะถัดเข้ามาจากตัว walk-in closet นะคะ ก็จะ มีในส่วนของ bathtub เข้ามาด้วย อย่าง อ่าง ล้างมือนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้ง heat โซน heat กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายไว้รองรับเลยไว้ตอนเช้า นอกจากนี้นะก็จะมีแยกสัดส่วนกันเลย ก็จะเป็นในตู้ของ shower ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ก็จะมีในตัวของ bathtub รองรับมาให้ด้วย แบ่งแยกโซนถือว่าแบบทำออกมาได้โอเคเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูมุมระเบียงของตัวห้อง Master Bedroom กัน อ๋อ ห้อง master bedroom มุมระเบียงนี่คือปลายยอดของต้นไม้เลยนะ <laughs> อันนี้จะเป็นต้นเสม็ดแดงนะคะ ของโครงการที่ได้ลงไว้ ก็จะอยู่ในส่วนของด้านข้างบ้าน ก็ยังจะมองเห็นสระว่ายน้ำด้วย ตรงนี้ คุณผู้ชมเจนอยากจะเป็นจุดสะดุดสายตาอีกแล้ว ตรงนี้ค่ะเห็นไหมเอ่ย อย่างตัว บ้านเราเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ ก็จะเป็นแผ่นหลังคาที่เป็นแบบเรียบนะ หรือเป็นแบบแฟลตเนี่ยค่ะ ก็จะใช้เป็นตัวเมทัลชีตแต่ทางของเราค่ะจะเป็นเมทัลชีตชนิด seamless นะคะ ที่จะไม่มีรูสกรูนะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นเรียบเลย ก็คือข้อดีของเขาก็จะแบบ ไม่ต้องเจาะสกรูอะแล้วก็จะไม่มีช่องที่จะให้เวลาหน้าฝนหนักๆ ก็จะมีรอยหยดรอยอะไรนะคะ ตรงนี้จะไม่มีการรั่วซึมเลย ตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางโครงการนำเข้ามาอีกทีนึง โอเค เดี๋ยวเราไปจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กันค่ะ ค่ะ เมื่อออกจากห้อง Master Bedroom แล้วนะคะ อีกโซนหนึ่งค่ะ ตรงนี้จะเป็นในโซนของ semi ดาดฟ้านะคะสำหรับชั้น 3 ซึ่งทางตรงนี้สามารถคือแบบมีพื้นที่ให้เราได้แบบวาง โอ้โห ได้หลายมุมหลายโซนเลย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะพูลโต๊ะสนุกนะคะ แบบว่าหรือว่าโซนแบบเอาไว้โต๊ะ อ่านหนังสือมุมทางนี้ก็โอเคเลย ซึ่งวิวทางนี้จะอยู่ทางด้านหน้าบ้าน แล้วก็จะมองเห็น เนี่ยค่ะ วิวภูเขาแบบ ภูเขาเลยอ่ะคุณผู้ชม ตรงนี้คือโอ้ยโอเคมากๆเลย แล้วทิศทางลมคือแบบอากาศค่อนข้าง flow เลยนะคะ ก็คือว่าถ้าซื้อบ้านอยู่ที่เชียงใหม่ ถ้าไม่ได้แบบ วิวภูเขาอ่ะมันก็จะแอบเสียดายเนาะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของพื้นที่ชั้น 3 เนี่ยหรือว่า semi ดาดฟ้าของเราอ่ะก็คือทางโครงการอ่ะเขาได้มีตัวหลังคา roof นะคะ auto เปิดปิดตรงนี้ก็จะช่วยแบบว่าลดแบบเรื่องความร้อนไปได้ระดับหนึ่งเลย แต่ถ้ามุมที่จะ take view ในช่วงตอนเย็นๆอ่ะถือว่าโอเคเลยคุณผู้ชม เรายังมีอีกหนึ่งจุดนะที่เรายังไม่ได้ไปดูกันก็คือด้านรอบบ้าน landscape ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณด้านข้างบ้านด้านรอบบ้านกันดีกว่าว่า เอ๊ะมีพื้นที่ดินมีพื้นที่ใช้สอยอะไรกันยังไงบ้างสำหรับตัวบ้าน Type Ruby นะคะ ในตัวของ Landscape หรือว่าสวนเนี่ย ทางโครงการเราตกแต่งสวนหินทางเดินข้างบ้านมาให้เรียบร้อยเลย ตกแต่งต้นไม้มงคลมาให้ด้วย แล้วก็ตัว ดอกไม้ต้นไม้นะคะ ตรงนี้ก็แบบโอ้โหให้อารมณ์น่ารักน่ารัก นอกจากนี้นะคะ ทางโครงการก็จะแบบ set timing ในตัวรดน้ำต้นไม้ของบ้านแต่ละหลังไว้ให้ด้วย ไปกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม เราก็วาร์ปกันมาอยู่ด้านหลังบ้านทางนี้แล้วนะ ซึ่งก็จะ connect มากับในโซน dining area ของตัวบ้านนะคะ ก็สามารถ connect แล้วก็ access ออกมาจากประตูทางนี้ ซึ่งตรงนี้นะเขาก็ตกแต่งต้นไม้ทำแบบว่าพื้นที่ด้านข้างบ้านให้นั่งพักผ่อนกันด้านข้างนะ เรามาดู feeling กันตรงนี้ดีกว่าว่าโถงสำหรับตรงนี้ที่เขาทำชานออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำที่ทอดยาวออกไปนะคะสำหรับในโซนของสระว่ายน้ำอ่ะเขาก็ยังมีในโซนครัวเข้ามาด้วยหรือจะเป็นครัวไทยด้วยซ้ำนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวบาร์ตรงนี้ก็จะสามารถจัดกิจกรรมภายในบ้าน หรือว่าชวนเพื่อนมาปาร์ตี้สังสรรค์กันโซนทางนี้นะ ก็ในพื้นที่ตรงนี้เจนถือว่าโอเคเลยเป็นกิจกรรม แล้วก็ให้ความเป็น private ในส่วนของด้านหลังบ้านอีกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็วัสดุที่ปูนะคะ ตรงพื้นก็จะเป็น WPVC ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นลายไม้ตกแต่งมาให้เลยสำหรับในส่วนของขนาดสระว่ายน้ำนะคุณผู้ชมจะอยู่ที่ 4.5 ยาวไปถึง 15 เมตรเลย ระบบของเขาที่รองรับมาก็จะเป็นสระเป็นน้ำระบบน้ำแร่นะคะ ตรงนี้เป็น overflow น้ำล้นอีกทีนึง แล้วก็จะมีในส่วนของสระเด็กก็จะเป็นในแบบว่าตัว jet spa อีกทีนึงนะคะ โอเคเลย ตรงทางด้านข้างสระตรงนี้เขารองรับในตัวแบบโซนล้างตัว shower lane มาให้ด้วย เวลาขึ้นจากสระทำกิจกรรมเสร็จก็มาทางนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวของ ห้องน้ำนะคะที่รองรับไว้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ powder room นะ อันนี้ก็คือสามารถอาบน้ำได้ ทำธุระได้มีอ่างล้างมือให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ติดตั้งกระจกบานใหญ่ให้ค่ะ ก็ถือว่าขนาดกำลังพอดีนะคะสำหรับห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำสำรองสำหรับด้านนอกนะ ถัดมาเหมือนกันสำหรับโซนนี้จะทำเป็นโซนครัวไทยเลยก็ว่าได้ ด้วยเคาน์เตอร์ครัวของเขาแบบ ดูสิคุณผู้ชมเคาน์เตอร์ครัวตัว L ขนาดใหญ่เลยคือรองรับจริงๆ แล้วก็เครื่องดูดควันขนาดใหญ่เลยเตาแก๊สมาพร้อมให้ด้วย จะเป็นในของแบรนด์ Hafele นะคะ แล้วก็ถัดมาทางนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องซักล้างหรือว่าจะดัดแปลงมาเป็นห้องเก็บของก็ได้ แอบรกนิดนึงนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว เครื่องอบผ้าเครื่องซักผ้าเครื่องล้างจานตัวนี้รองรับให้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอน พี่แม่บ้านกัน แทนตรงนี้นะคะสามารถดัดแปลงเป็นห้องนอนพี่แม่บ้านก็ได้ หรือจะเป็นห้องเก็บของก็ได้นะ ขนาดจะอยู่ที่4 คูณ 5 เมตร ถือว่าก็ไม่แย่จัดวางเตียง 3 ฟุต ตรงนี้ได้สบายๆเลยค่ะ อยากเห็นในตัวของห้องเครื่องของสระว่ายน้ำไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเจนพาไปดูด้านข้างบ้าน อย่าเพิ่งออกคลิปนะ รู้สึกว่าคลิปเริ่มยาวแล้ว <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะ ในส่วนอันนี้พื้นที่ดินน่ะ เป็นไซส์แปลงเล็กด้วย ยังเป็นแปลงเล็กอยู่นะ เป็นไซส์เริ่มต้นค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ 191 ตารางวา แต่ก็ยังมีพื้นที่สนามหญ้าด้านข้างบ้าน ตรงนี้สามารถดัดแปลงทำ บ้านเล็กๆ อันนี้ได้อีกหลังหนึ่งเลย เรามาดูด้านข้างบ้านทางนี้กันคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องเครื่องสระว่ายน้ำ เราเปิดทุกมุมจริงๆค่ะ เดี๋ยวนะ แทนแทน อันนี้ก็จะเป็นตู้ control นะคะ ตู้ control ไฟฟ้าของตัวห้องเครื่อง แล้วก็ จะเป็นแบบว่าในตัวของแบบ auto เปิดปิดในระบบของสระว่ายน้ำตรงนี้ก็จะเป็น control หมดเลย โอเค คุณผู้ชม อันนี้ก็เปิดให้ดูทุกมุมทุกแบบว่าทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้จริงๆ ค่ะ แล้วก็จบกันแล้วนะคะสำหรับที่เราพาทัวร์ของ Type ของ Ruby ค่ะ หรือว่า Type ทับทิมนี่เองสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่รับชมแล้วสนใจในเรื่องของทำเลราคาแบบแปลนฟังก์ชัน หรืออยากสนใจนัดหมายเพื่อเยี่ยมชมโครงการนะคะ สามารถติดต่อที่รายละเอียดด้านล่างที่เบอร์โทรที่ทางช่อง Kumuang ได้แปะไว้ให้นะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปไปค่ะ ขอคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด See First นะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องทาง Kumuang กันค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็น type ของอะไรของโครงการก้าวมรกตขอคุณผู้ชมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ